สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอันแม่แพรวพี่น้องจ้า นางเอกแพรวพราวพี่น้อง ลาวก็ลงศูนย์ก็เข้าใจลาวเนาะพี่น้อง ลาวก็เว้าในไลฟ์สดเลยเด้อพี่น้อง ลาวก็บอกว่าคลิปในพุ่มไม้ คลิปในรถอีหยังน่ะ ถ้ามีน่ะ เทิงรูปเทิงหยังน่ะ ออกมาได้แล้ว บ่แม่นมีแต่เว้าอยู่หั่น บ่มีแต่เว้าบ่จบจักเทื่อ ลาวก็บอกว่ามีหยังก็ให้มาเว้ากัน ให้มันจบๆ ไปเลย ให้มันเหลือแต่สถานะพ่อแม่ลูกแค่นั้น บ่แม่นสิแดกดันไปแดกดันมาอยู่นี่บ่จบจักเทื่อ ลาวก็เว้าดีพี่น้องจ้า แบบว่าลาวก็เว้าแบบใจๆ เด้ เพราะฉะนั้นก็คือ มีหยังก็คือมาเว้ากันให้จบๆ เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่ามาให้เว้ากันให้จบๆ บ่แม่นให้ไปโพสต์อยู่หั่นเนาะพี่น้องจ้า แฟนคลับเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เด้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่แพรวพี่น้อง สู้ๆ เด้อจ้า เพราะว่าที่เฮ็ดอันยูทูบ เฮ็ดเฟซบุ๊กนั่นก็อาจารย์โลมเพิ่นพาเฮ็ดพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็อยู่ไผอยู่มัน อยู่มอๆ แม่ๆ ซะเนาะ แม่นความลาวเว้าหั่นล่ะพี่น้องจ้า คือมีหยังก็มาเว้ากัน มีคลิปมีวิดีโอหยังก็ปล่อยออกมา ซั่นลาวว่าก็เว้าดีพี่น้องจ้า แฟนคลับเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจรัวๆ เลยพี่น้อง ลาวก็เว้ายาวเหยียดเลยเด้พี่น้อง ลาวก็บอกว่า อยากจบ อยากให้มันแล้วมันทั่ว เดินหน้า ชีวิตไผชีวิตมัน พอผ่านมาแล้วก็แล้วไป หรืออยากเป็นกระแสอยู่หั่น ซั่นลาวว่า ลาวก็เว้าดีอะพี่น้อง หมู่เจ้าเข้าไปฟังเด้อ อันลาวเว้าในไลฟ์สด อันที่ลาวไปถึงชัยนาทเมื่อคืนน่ะ เพิ่นก็ ตอนแรกลาวก็นั่งกินข้าวกับพระเอกอยู่ดีๆ น่ะ บัดคนมาคอมเมนต์ว่าลาวหั่นนะพี่น้อง ลาวก็เลยได้ขึ้น เข้าไปฟังเบิ่งพี่น้องจ้า ลาวเว้าดีอีหลี ลาวบอกว่ามีหยังก็ให้มาเว้ากัน บ่แม่นสิมาโพสต์แซะอยู่นั่นบ่จบบ่สิ้น มาเปิดอกเว้ากันเลย เอาผู้ใหญ่มา ผู้ใหญ่ทางใดก็เอามา มาเว้าให้มันจบมันสิ้น ลาวก็บอก ลาวก็บอกอันแฟนคลับเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จักหน่อยเด้อพี่น้องจ้า สุดยอดค่ะแพรวพราว หนูต้องแบบนี้ค่ะ หนูดี หนูนิ่งมานานแล้ว ออกมาปกป้องตัวเองบ้าง แม่นพี่น้อง ลาวก็บอกว่า sign in ในแมคบุ๊กลาวน่ะ ลืม sign ออก ลาวก็เห็นเบิด เขียนคอมเมนต์อีหยังน่ะ ลาวเห็นเบิด แต่ว่าลาวบ่เอาออกมา ลาวบอกว่าลาวบ่เฮ็ด แต่สิไปเฮ็ด เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ด ลาวเฮ็ดแต่โดนแล้ว ลาวบ่เฮ็ด ลาวก็บอกว่าให้จบ จบไปซื่อๆ ลาวบ่ได้อยากไปอันเป็นเรื่องเป็นราวกับผู้ใดพี่น้อง ลาวเว้าดีคัก เพราะฉะนั้นลาวบ่ย้าน คือเอาออกมาเปิดเลย มีหยังก็คือมาเว้ากันให้มันจบๆ อีกเรื่องต่อไปน่ะสิเรื่องที่ เรื่องที่เรื่องทางน่ะ คือมาเว้า เว้าให้จบๆ ไปเลยว่าจะเอาจั่งใด โอ้ ลาวเว้าใจๆ พี่น้อง เว้าดีอีหลี แม่แพรว พี่น้องหมู่เจ้าไปฟังเด้อ ลาวบอกว่าอีกหน่อยก็สิเว้าเรื่องที่เรื่องนั่นเรื่องนี้บ่จบบ่สิ้น มาเว้าให้มันจบๆ ไปโลด ดีกว่าสิโพสต์แซะอยู่ เว้าดีแม่พี่น้อง อันเป็นกำลังใจให้แม่แพรวเด้อ สู้ๆ จั่งใดก็ได้ เพราะว่า ลาวก็พร้อมที่สิรับรู้อยู่แล้วนะ อิหยังก็คือมาเว้าโลด บ่ต้องโพสต์แซะไปแซะมาให้มันบ่จบบ่สิ้น พี่น้องจ๋า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเด้อ สู้ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวก็ผ่านไปดอก เพราะฉะนั้นดีแล้ว ทุกมื้อนี้ลาวเข้มแข็ง มีพระเอกอยู่เคียงข้าง มีกำลังใจ กำลังใจล้นหลามพี่น้อง กำลังใจบอสแพรวพราวหลายหลาย แฟนคลับก็เป็นกำลังใจเยอะแยะพี่น้อง กลุ่มปิดก็เต็มเลยพี่น้องจ๋า งานก็หลาย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปเลยจ้า บอสแพรวพร้อมทั้งทีมงานแสงทองสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้ก็เข้าไปเบิ่งลิเกเด้อพี่น้องจ๋า บัตรราคา 149 บาท เตรียมม่วนนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ยายนิวก็เข้าไปรอแล้วพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อ อยู่ชัยนาทพี่น้องจ๋า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย